ยัง
ให้น้องใหม่ผมทำงานบ้างนะ
ไปมอไซค์
ห้องอะไรห้องไหนห้าอะไรห้า
ห้องอะไร
5008 5008
ราชา
มันปกติไม่เอาปกติแหละเอาปกติแหละ
อันนี้นะปกติ
ปกติแหละ
อ่า BTS ปั๊บ
อันนี้รู้สึกมันจะช้านิดนึงนะครับพี่
เอาปกติดิ
เดี๋ยวของพี่แกดีได้แล้วเอาเข้าห้อง4
เนี่ยปกติ
2 4เข้าห้อง6เหมือนเดิม
เฮ้ยเหมือนเขาเจออะไร
เอาเข้าห้อง6 4เข้าห้อง6หยิบอะไรไม่รู้
อืมเขาทุกห้องเลยอะ
นู่น
เมื่อกี้เหมือนเขาตกใจเจออะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่หรอกคนเมาอ่ะ นี่ก็เหมือนคนเมาจริง ชับชับชับ
เนี่ยครับเหมือนเขาเดินเลยมาแล้วแล้วเขาเห็นอะไรเนี่ยแล้วเขาก็เลยเดินเข้าไป จังหวะหันไปเห็นหรืออะไรสักอย่าง
แล้วก็ไม่ออกมาเลย
เจอกางเกงในแม่บ้านหรือเปล่า
ครับแล้วก็ไม่ออกมาเลย
ไหนกอไปเรื่อยๆกอเลยคราวนี้กอเร็ว จะดูว่า
ประตูก็ปิด
เขาปิดเองใช่ไหม
ใช่เมื่อ
เมื่อกี้ประตูมันเปิดอยู่
กี้มันเปิดมันตอนนี้มันปิด
นะครับ
เปิดแล้วครับ
อันนี้คือแม่บ้านมาทำความสะอาดตอนเช้าแล้วช่วง6 โมงกว่า
เฮ้ย
อ๋อพม่านี่หว่า
ทำไม6 โมงกว่าทำไมมันแป๊บเดียวไง
ก็เมื่อกี้ตั้งแต่ตี 5:30ไงครับพี่
ครับ6 โมงแม่บ้านก็มาแล้ว พม่ามาแล้วครับ นี่
นี่คือแม่บ้านมาทำความสะอาดแล้ว
เขียนของ
คือแม่บ้านเดินออกมาจากตรงนี้ออกคือหมายถึงขึ้นลิฟต์
ใช่ครับคือลิฟต์ขึ้นลิฟต์หลังครับ
ครับมันขึ้นลิฟต์หลังครับ ขึ้นลิฟต์หลังอย่างเดียวลิฟต์หน้าเจ้านายไม่ขึ้น ถ้ามาทำงานตอกบัตรก็ต้องขึ้นลิฟต์หลังอย่างเดียวถ้าไม่ตอกบัตรก็ยัง